ก็กราบสวัสดีพวกกับผม Taeauto RacingThailand นะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่พหลโยธิน54นะครับบ้านช่างกอล์ฟจัดให้นะครับวันนี้นะครับผมเอาคลิกตัว160นะครับ ABS นะครับผมมาที่ร้านช่างนะครับวันนี้จะมาลองชามนะครับผม ก็ตอนนี้ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับกำลังแกะนะครับ นี่นะครับแข็งตัวใหม่นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับชามก็ อยู่บนนี้แล้วนะครับ นี่คือไล่เม็ดพอนะครับแต่ไม่ขอบอกนะครับว่าเป็นเม็ดอะไรนะครับให้ดูแบบนี้คร่าวๆนะครับ นี่นะครับ สดๆร้อนๆครับผมเป็นชามตัวทดลองนะครับผม ของคลิก160นะครับ นี่ครับพลังชักเดิม รถคันนี้ผมใช้วิ่งงานนะครับนี่กระเป๋าแก๊ปยังอยู่เลย นี่ครับคลิก160ตัว ABS นะครับผม ป้ายทะเบียนยังไม่ได้เลยมีสภาพ กังมากนะนี่ ก็เดี๋ยวลองมาถอดใส่ชามกันดูนะครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับเดิมๆนะครับผมขี่ได้ประมาณ128นะครับหมอบนะครับผม นั่งขี่ไม่ไหวครับ <laughs> ก็ชามใบหนึ่งก็น่าจะจี๊ดขึ้นนะครับผม นี่ครับรูปร่างหน้าตาแข็งเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดู ช่างถอดกันนะครับ สวัสดีครับช่างเจมส์ สวัสดีครับ หน้าขาวมาเชียว <laughs> อาบน้ำยังครับ
ยังครับ
<laughs> ยังไม่อาบน้ำด้วย
อาบแล้วครับ
แล้วนะครับ นี่ครับช่างเจมส์กำลังถอดนะครับวันนี้ ช่างเจมส์จะเป็นตัวแทนนะครับ มือขวา ของช่างก๊อฟนะครับ
เพราะว่ามือซ้ายไว้ล้างตูดครับ
มือซ้าย ของใหม่ครับอันนี้ไม่เคยแกะที่ไหนมาก่อนนะฮะศูนย์ก็ยังไม่เคยแกะเลย สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ
ใช่ เราเล่นกันแล้ว
ใช่ น่าจะแน่นบูทน่าจะแน่น ของยังใหม่นะฮะ ไอ้ยะใหม่วิ่งครับนี่ของเดิมๆจริงๆครับ ด้านในครับ ดูกะโหลกยังใหญ่แล้วฮะ กะโหลกคัด ชามนี้เริ่มเทิมนะฮะ มีคลิปมีล็อกมีบูทเหมือนกันหมดทุกอย่างครับ นี่ครับชามเดิมๆ ก็ขี่เกือบสุดอะครับก็ขี่เกือบสุดนะ <laughs> นี่ครับเป็นเดิมโรงงานครับ ยังอุ่นๆนะนี้19 กรัมครับ ทั้งหมด6 เม็ด เม็ดโซนเป็นเม็ดสีดำนะครับแบบนี้ มีเหล็กอยู่ข้างในนะฮะ19นี่มีเลขบอกด้วย นี่ครับ มีการมาร์กด้วย จำไปเดียวการันตีเท่าไหร่ครับช่างเจมส์
ยังไม่รู้เลยครับ
<laughs> ยังไม่รู้เลยใช่ไหมต้องรอทดสอบอีกทีนะครับ
เนี่ยพี่ ดูการใส่น้ำ
มีขีดนะฮะ
ให้มาที่ผมขีดไว้ให้มันตรงกับปลายข้อเหวี่ยงจุดปลายข้อเหวี่ยง
โอเคครับแบบนี้นะครับ
ใช่
ใส่สายพานมานะฮะ สายพานนี่ตัวเดียวกับ150ป่ะ
ไม่แน่ใจพี่
ไม่แน่ใจใช่ไหม นี่คือสภาพชาม400 โลนะครับ ชามเดิม สวัสดีครับช่างกอบ
เลยได้อยู่ หาเลย
ตัวนี้เป็นชามทดลองนะครับยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับ ถ้ามีวางจำหน่ายจะบอกเร็วๆนี้นะครับ นี่เป็นสูตรทดลองของช่างกอล์ฟนะครับ
จะแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวรอเทสนะครับ